ผม ภีมสวนบักกุลา วันนี้ก็ มาไลฟ์สดอีกคลิปหนึ่ง นะครับ ตอนนี้ผม อยู่ที่ จะเรียกว่าเป็นเถียงนาก็คงจะไม่ใช่แล้วนะครับ คงเป็นบ้านของญาติ ที่เขามาปลูกทำเป็นโคกหนองนาอยู่ บริเวณ นาที่ข้างๆกับนาของผมเอง นะครับ เป็นบ้านหลังหนึ่ง แล้ว วันนั้นเจอสอบถามได้ว่าเป็น หมดไปประมาณแสนกว่า นะครับ ก็ได้บ้านหลังหนึ่ง ได้ห้อง สองชั้นนะครับ เป็นบ้านสองชั้น ข้างบนก็ได้เป็นห้อง ข้างล่างก็ได้ โครงสร้างทั้งหมดแล้ว เหลือทำห้องแล้วก็ ห้องน้ำ ถือว่าโอเคครับ ส่วนพื้น รอบๆนะครับ ถม ลาน ประมาณ ไร่หนึ่งนะครับ ไร่นิดๆเลยแหละครับ ตรงเนี้ย สร้างบ้าน เอาดินมาถม ดินก็ขุดจากบ่อขยายขึ้นมานิดหนึ่ง ขยายบ่อน้ำตรงด้าน หน้าของบ้าน เย็นกว่าของผมนะครับ เพราะว่าเขาบ้านสูงแล้วมีพื้นกันความร้อนอีก ของผมนี่หน้าร้อนนี่ร้อนเลย เพราะว่า ทำเป็นชั้นเดียว ไม่มีที่กัน ร้อน อันนี้เขาเย็นน้ำลมพัดโชยเย็นมาก ไลฟ์สดอยู่ นาสวน ญาติอยู่ข้างสวนบักกุลาของผมนะครับ พาเดินชมบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนาในวันที่ วันเสาร์ วันที่ 27 26 ดิฮะไม่ใช่ 27 26 ตุลาคม 2567 นะครับ อันนี้เขาก็ไม่อยู่ครับ เขาก็ไปทำงาน วันนี้ พ่อกับแม่เขาก็ไม่ได้ออกมา ผมก็ถือวิสาสะมาถ่ายแต่ไม่ขึ้นไปข้างบนนะครับ เพราะว่า เจ้าของเขาไม่อยู่ เราก็มา เดินชมดูบ้าน นี่ครับ โครงบ้านด้านล่าง ก็จะมีอีกหนึ่งห้องนอน เอาครับเขาเทคานไว้แล้วก็ ห้อง รับแขกลานบ้าน ออกแบบได้สวยดีครับ นี่ครับพื้นบ้านเขาก็เลยอยู่ข้างล่างก็จะไม่ร้อนมาก ในช่วงเดือนมีนาเมษาก็คงจะไม่ร้อน พื้นเขาก็ถมขึ้นมาเยอะนะครับ ถมมาผมว่าน่าจะได้เกือบ2 เมตรอะจากพื้นนาเดิมนะครับ ไม่ใช่เอาจากตัวคันนานะครับ เอาจากพื้นนาเดิมขึ้นมานี่เกือบน่าจะ2 เมตรได้ อันนี้นาในส่วนที่ทำเป็นโคก เขาก็ทำคันนาใหญ่ปลูกพืชผัก พวกพืชผักสวนครัวเนาะครับ ปลูกพืชผักสวนครัว ก็ยังไม่ทำโคกหนองนาเต็มรูปแบบนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นข้าวที่เกี่ยวไปแล้วจะเป็นข้าวดอหรือว่าข้าว3 เดือน เก็บเกี่ยวไปแล้วที่เหลือยังเขียวๆอยู่ยังไม่ออกเป็นสีทอง เพราะว่ายังอ่อนอยู่นะครับ ก็จะเป็นข้าวนาปี มองไปที่เห็นเป็นป่าทางโน้นนะครับ ก็จะเป็นสวนบักกุลาของผม มีแถวต้นไม้ฝั่งที่เป็นเขตแดนฝั่งนี้ที่เป็นต้นไม้ห่างๆนะครับ ก็จะเป็นพวกพยุงจีน พยุงไหหลำ เป็นป่าทึบๆโน้นก็จะเป็นอีกโซนในเข้าไป อันนั้นปลูกป่ามา 4-5 ปีแล้ว ก็จะดูรกดูเป็นป่านะครับ ถามว่าบรรยากาศช่วงปลายฝนต้นหนาวนี่ก็ท้องทุ่งท้องนาก็จะเขียวขจีด้วยข้าว แล้วก็เหลืองอร่ามไปด้วยข้าวเช่นเดียวกันนะครับ บรรยากาศหน้านี้อากาศเริ่มเย็น แต่ยังไม่ถึงกับหนาวนะครับของทางอีสาน ที่ผมอยู่นี่อยู่อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับ ช่วงนี้อากาศวันนี้ฟ้าครึ้มครับ ไม่มีแสงแดดเลย อากาศก็เย็นสบาย ผมเดินเลาะดูต้นไม้เลาะดูนาข้าวของผมบ้างของญาติบ้าง เป็นชั่วโมงแล้วไม่มีเหงื่อเลยครับ อากาศเย็นเย็นสบายสบาย แม้เดินอยู่กลางแดด เวลาลมมาก็เย็นสบาย ตรงนี้อากาศค่อนข้างจะบริสุทธิ์อยู่นะครับ อากาศยังดี อากาศไม่ ไม่ได้ไกลจากตัวเมืองอำเภอพังโคนนะครับ ห่างจากตัวอำเภอพังโคนแค่กิโล2กิโล แต่ว่า รอบๆแถวนี้ยังเป็นท้องไร่ท้องนา แล้วคนก็ ออกมาทำบ้านอยู่อาศัยตามท้องไร่ท้องนากันเยอะ นะครับ น่าอยู่อาศัย กัน มากขึ้น เพราะ ตอนนี้พวกไฟฟ้า ของผมเนี่ยของหลานนี่ก็ต่อมาจากของผมนะครับ มีไฟฟ้าใช้ได้สบาย ส่วนน้ำ ประปาก็ของผมก็ต่อมาแล้ว แต่ตรงนี้เขายังไม่ได้ต่อมาถึงนะครับ น้ำประปาไฟฟ้าถึง ก็สะดวกสบายขึ้นครับ เดี๋ยวจะพาไปเดินเลาะดู โคกที่เขาทำคันนาใหญ่ไว้เขาปลูกอะไรบ้างเนาะครับ ที่เห็นนี้ก็มี ต้นชะอม เนาะครับ ต้นนี้ใหญ่น่าจะหลายปีแล้ว 4-5 ปีแล้วมั้งครับ แล้วก็มีขนุน ต้นขนุน ปีนี้น่าจะมีลูกขนุนเยอะ นะครับกำลังออกลูกเล็กๆ ดกพอสมควรนะครับ แล้วก็ เนี่ยพวกไม้ผลทางภาคตะวันออกทางภาคใต้ มาปลูกแถวนี้ยากครับ ดิน มันไม่ถูกกับดินเลยครับ ของผมก็ มังคุด หลองกองอะไรก็ตายเรียบครับปลูก การ ไม่แน่ใจว่าเป็นที่ดินหรือการดูแลเอาใจใส่เนาะ ตรงนี้เขาก็จะปลูกพืชผักสวนครัว มี ต้นกะเพราต้นข่าพริก มะนาว โอ้ เพียบพร้อมหมดเลยครับ แล้วก็มีตัวนี้ ต้นนี้โตได้ไป <laughs> ไม่แน่ใจว่าเป็นมะยงชิด เป็นมะยงชิดหรือว่าเป็น เขาเรียกอะไรนะ ชื่อไอ้ลูกคล้ายๆกันอะ ตัวนี้แต่ต้นเขาสวยมาก กำลังแตกพุ่มใบสวยงาม นะครับ ตัวนี้น่าจะได้กินนะครับมะยงชิด มีน้อยหน่ามีพริก ขี้หนูสวน นะครับอันนี้ ก็น่าจะเป็นมะยงชิด เช่นเดียวกับต้นโน้นนะครับแต่ต้นเมื่อกี้ แตกพุ่มสวยงามกว่า น่าจะได้ 2-3 ปีนะครับเพราะตรงนี้จะทำหลัง ของผม ดูแปลงผัก เนี่ยผักกาดหิน หรือว่า เขาจะนิยมเรียกกันว่าอะไรนะ ไม่สมัยใหม่เนี่ยเขาจะนิยมเรียกว่า วาซาบิญี่ปุ่น ผักกาดหิน กินกับน้ำพริก กินกับ พวก น้ำพริกจะอร่อยครับมันจะขึ้นจมูกนิดๆแต่ไม่ขึ้นแรงเหมือนของพวกญี่ปุ่น แล้วก็นี่ใบ ผักชีฝรั่งหรือว่าหอมเปรย์ นะครับ กินกับลาบใส่กับลาบใส่กับต้มยำ ก็อร่อยกลิ่นหอมดีครับ อันนี้เขา ทำป่าค่อนข้างที่จะ รกหน่อยไม่ค่อยได้จัดระเบียบนะครับ อันนี้ก็ กอข่าเป็นข่าแดงนะครับ ดูหน่อข่าขึ้นมา เป็นสีแดงๆเป็นข่าแดง สีสวยสดใส นี่เป็นที่ นั่งเล่นสบายๆเลย อยู่ในสวนเดี๋ยวเราเดินไปอีกโซนหนึ่ง นะครับ มีแหล่งน้ำทำเกษตร สบายๆ นะครับ กล้วยลูกน่ารักจ้ะ <laughs> กล้วยน้ำว้า ส่วนใหญ่จะเน้นปลูกกล้วยกับ ข่า นะครับปลูกเป็นหลัก พวกอื่นก็ปลูกแซมบ้าง นะครับพวกขนุนพวก พืชผักสวนครัวอื่นๆ น้ำตรงนี้ ดูสีน้ำนะครับน้ำจะเป็นสี ขุ่นๆสีไม่ น้ำไม่ใส เพราะว่าดินจะออกเป็นดินสี เหมือนน้ำนั่นแหละครับ ขุ่นๆ นะครับสภาพดิน ก็ต้องปรุงดินกันพอสมควรอยู่กว่าเขาจะปลูกได้ขนาดนี้ นะครับ เดินลุยป่าลุยเขาคนเดียว นี่ครับพอเราทำ พวกนี้ไว้ มันก็มีอยู่มีกินตลอดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือปลอดภัย ไม่ก่ออันตราย กับสารพิษที่ตกค้างเพราะว่าเราปลูกเอง วันนี้ต้น ผักสะแงง ออกดอก หมดหน้าฝนก็ ตายนะครับ ต้องหาวิธีปลูกเพื่อให้มัน สามารถที่จะ เติบโตได้ในหน้าแล้ง เพราะว่าผักสะแงงเนี่ย มันจะชอบเกิด อยู่กับตามน้ำเนาะ เกิดอยู่ตามน้ำตาม หนอง ตามนาในหน้าฝนมันจะเกิด เอาไปใส่ พวก แกงหน่อไม้ ต่างๆนี่อร่อย บางหมู่บ้านบางพื้นที่เขาก็ชอบเอาไปกินกับ ส้มตำ แต่มันกลิ่นฉุนนะครับ กลิ่นฉุน นี่เขาขยายออกมาจนถึงโซน บ่อเขามีบ่อใหญ่อีกบ่อตรงนี้ นะครับ นี่กักเก็บน้ำไว้ใช้ในหน้าแล้งปลูก ผักปลูกหญ้าหรือทำนาปังยังได้เลยนะครับบ่อตรงนี้ก็ใหญ่นี่ครับสภาพดินแถวนี้ นาจะเป็นดิน ขี้เอียดดิน ถูกน้ำก็เละ พอแห้งก็แข็งเงี้ยครับแข็งมาก ต้องปรุงดินกันพอสมควร นะครับกว่าจะ ปลูก พืชผักสวนครัวหรือว่าต้นไม้ได้ อันนี้ก็เข้าโคกหนองนานะครับสูบน้ำจาก คลองธรรมชาติตรงนั้น ให้มันเข้าตรงนี้เก็บไว้ในหน้าแล้งไว้ใช้ สองบ่อนี้ก็ ใช้ทำนา ปังได้สบายๆนะครับ ถึงบอกว่าสำคัญที่สุดการทำเกษตรของเรา จะต้องปรับ ที่ดินให้เหมาะ ที่สำคัญต้องสร้างแหล่งน้ำคุณไม่ต้องไปห่วงเรื่องจะปลูกอะไรคุณปรุงดินให้มันได้ก่อน นะครับ ปรุงดินให้มันได้ ให้ดินมันดี คุณจะปลูกอะไรก็งาม ดูถั่วฝักยาวสองคู่เนี่ย ขโมยซะเลย <laughs> ถั่วฝักยาว กรอบมาก อร่อยเลยครับถั่วฝักยาวกรอบ เราเดินกลับ เราจะเอาพวกผักกาด ไปกินกับ ส้มตำ มะละกอเหิม ของญาติอีกคนครับเที่ยงนี้จะ ไปเอาไก่ย่างพังโคนมากินกับ ผัก กินกับส้มตำผักกาด หิน ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ารับชมนะครับ ไม่ค่อยได้ดูหน้าจอเลย <laughs> ใครทักมาพอดี ถ่ายไปด้วย อันนี้ไปด้วยนะครับ ขอบคุณคุณ โดมเหรอครับ2024ถ้าอ่าน ชื่อผิด โดมหรือดูม ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เป็นโคกไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ทำแยกออกมาจากที่นาเลยแต่เขาไม่ เน้นปลูกพวกต้นไม้ เศรษฐกิจเหมือนของผมนะครับ เขาเน้นพวกพืชผักสวนครัวมากกว่า ก็แล้วแต่ครับ ใครชอบ แบบไหนสไตล์ไหนก็ จัดการได้เลย เนาะเป็นเรื่องของความชอบของแต่ละคน เดี๋ยวเด็ดเอาพริกไป ตำส้มตำ กินกับผัก กาดฮีนหน่อย ครับพริก ขี้หนูเม็ดสวยๆ วันนี้อากาศดีครับอากาศไม่ร้อน สบายสบายนี่ผมเดินอยู่ กลางแดด ไม่ได้มีร่มมากนะครับ แล้วก็ ไม่ร้อน เดินมาจะชั่วโมงหนึ่งแล้ว ยังเหงื่อไม่ออกเลย เดี๋ยวเอาพริก อีกสัก 4-5 เม็ด ไปตำ ส้มตำกินตอนเที่ยงวันนี้ครับ มาครับใครอยากจะกินส้มตำ มะละกอ หามหาม มะละกอเหิมเหิม ได้แล้วครับพริกสด เดี๋ยวจะเก็บเอา ผักกาดไปกินกับ ส้มตำสักหน่อย เอาใบตองมาห่อ เก็บผักกาดก่อน ไม่ได้ขอเจ้าของเขาแล้วครับ <laughs> เก็บเลย <laughs> เอาไม่เยอะครับ เอาพอเป็นผักกินกับมะละกอ โอ้ แปลงเมื่อกี้เดินผ่านแปลงในมา แปลงในจะหนากว่านี้หน่อย อันนี้มันยังไม่โตเท่าไหร่ด้วย พอแล้วครับ <coughs> ได้แล้วห่อหนึ่ง สำหรับผักกับพริก เอาไปตำมะละกอ อยู่ป่า ก็ต้องกินแบบบ้านๆนะครับ อยู่ทุ่งนา เอา พริกร่วงแล้ว เรียบร้อยครับ มื้อเที่ยงเราก็ได้อาหารหนึ่งอย่างแล้ว ขออีกสักกอ เห็นแล้วสวยน่ากิน พอ เดี๋ยวเจ้าของเขาจะว่า <laughs> เก็บไปแล้ว เจอเจ้าตัวบอกครับ <laughs> ต้นผักสะแงง ดอกออกสีม่วงกำลังงามเลย นี่ครับ ถ้ามันตายแล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ย <coughs> บรรยากาศท้องไร่ท้องนา สวนชาวบ้าน สวนญาติพี่น้องนะครับ ก็เก็บบรรยากาศภาพรวม ชีวิตคนทำโคกหนองนา ชีวิตคนทำนาทำเกษตรนะครับ เก็บมาฝากเพื่อนๆ สำหรับในคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดี ผ่านไป 20 กว่านาทีแล้ว เดี๋ยวจะยาวเกินไปนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องภีมสวนบักกุลากันด้วยนะครับ สวัสดีครับ